สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำบลูเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ เป็นชีสเค้กที่มีความนุ่มแทบละลายในปาก น้ำซอสของบลูเบอร์รี่มีความอร่อยกำลังดี เป็นอีกหนึ่งเมนูเค้กที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำตามมาชมวิธีการทำกันค่ะ มาทำในส่วนของน้ำซอสบลูเบอร์รี่ใส่น้ำตาลทราย 90 กรัม น้ำตาลวานิลา 1 ช้อนชา แป้งข้าวโพด 10 กรัม เกลือเศษ1/4 ช้อนชา แล้วคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน จากนั้นจึงเติมน้ำเปล่าลงไปครึ่งถ้วยตวง แล้วก็คนน้ำเปล่ากับส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้าด้วยกันอีกครั้ง แล้วใส่บลูเบอร์รี่ลงไป 300 กรัม จะเป็นแบบแช่แข็งหรือแบบสดก็ได้ จากนั้นตามมาด้วยน้ำมะนาว 1 ช้อนชา คนให้พอเข้ากันสักเล็กน้อย แล้วนำไปตั้งบนไฟกลาง จะค่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ กวนบ้างหยุดบ้าง จนกระทั่งซอสบลูเบอร์รี่เริ่มเดือด แล้วก็กวนต่อไป เวลากวนก็จะปาดขอบรอบๆ ของน้ำซอสลงมาด้านล่าง เพื่อไม่ให้ซอสไหม้และติดกับกระทะ เมื่อน้ำซอสบลูเบอร์รี่เริ่มข้นขึ้นแบบนี้ก็ปิดไฟแล้วยกขึ้นได้เลย เทใส่ในชามไว้พักไว้ให้เย็น เมื่อน้ำซอสบลูเบอร์รี่เย็นแล้ว ก็จะมีความข้นที่เพิ่มมากขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นจะนำบิสกิตเนย 120 กรัม ใส่ลงไปในถุง แล้วก็ค่อยๆบดให้ละเอียดพอสมควร เมื่อบดจนได้ที่ดีแล้ว เติมเนยจืดละลาย 60 กรัม แล้วก็นวดให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นก็จะนำไปใส่ในแม่พิมพ์ขนาด 20 คูณ 20 เซนติเมตรที่รองด้วยกระดาษรองอบ ใส่ลงไปแล้ว ก็จะใช้ก้นขวดหรือก้นแก้วกดให้แน่นเลยค่ะ เมื่อกดให้แน่นทั่วทั้งถาดแล้ว ก็จะปิดด้วยกระดาษฟอยล์แล้วนำไปแช่ในช่องแช่แข็ง แช่ประมาณ 30 นาที แล้วนำครีมชีส 375 กรัม น้ำตาลทราย 80 กรัม ไข่ไก่ 2 ฟอง หนักรวมกัน 125 กรัม กรีกโยเกิร์ต 50 กรัม ค่อยๆ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้าด้วยกัน ในส่วนของครีมชีสจะใช้แบบไหนก็ได้ ในคลิปนี้ใช้ครีมชีสของฟิลาเดลเฟียค่ะ เมื่อตีส่วนผสมจนเนียนเข้ากันดีแล้ว เติมแป้งเค้ก 25 กรัม แล้วก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้ากันอีกครั้ง จากนั้นเติมน้ำมะนาวลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วคนให้พอเข้ากัน จากนั้นก็จะนำบิสกิตที่แช่แข็งไว้ 30 นาที เทส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะใส่น้ำซอสบลูเบอร์รี่ 6 ช้อนโต๊ะ ค่อยๆ ใส่ทีละน้อย จะหยอดและกระจายให้ทั่วทั้งถาด จากนั้นจะใช้ไม้ปลายแหลมหรือตะเกียบก็ได้ จะเกลี่ยซอสบลูเบอร์รี่ให้ออกจากกันเป็นลวดลายแบบนี้เลยค่ะ การที่ใส่ซอสบลูเบอร์รี่ลงไปในเนื้อครีมชีสเค้กแบบนี้ จะเพิ่มความอร่อยให้เนื้อครีมชีสมีความอร่อยเพิ่มมากขึ้น จากนั้นจะนำไปใส่ถาดที่มีขนาดใหญ่กว่า แล้วเติมน้ำเปล่าลงไปเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง 300 มิลลิลิตร นำเข้าเตาอบด้วยไฟล่างไฟบน 170 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 25-30 นาที จากนั้นก็จะนำออกจากถาดแล้วพักไว้ให้เย็น เมื่อชีสเค้กเย็นตัวสนิทดีแล้ว จึงค่อยๆนำออกจากแม่พิมพ์ แล้วค่อยๆแกะกระดาษรองอบออกมาอย่างเบามือ แล้วนำมาตัดเป็นชิ้นขนาดตามความต้องการได้เลย จะตัดเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ได้ ในคลิปนี้จะตัดออกมาทั้งหมดได้ 12 ชิ้นค่ะ จากนั้นก็จะนำมาตกแต่งหน้าสักเล็กน้อย แล้วจัดจานเสิร์ฟกันได้เลย เนื้อสัมผัสของครีมชีสที่ได้ จะมีความนุ่มแทบละลายในปาก ยิ่งแช่เย็นไว้ข้ามคืน ก็ยิ่งเพิ่มความอร่อยมากขึ้น ราดซอสบลูเบอร์รี่ที่ด้านบน แล้วตกแต่งด้วยบลูเบอร์รี่สดเพิ่ม จากนั้นก็จะใช้ปะการังสำหรับตกแต่งอาหารเสียบลงไปด้านบน ใส่ใบมิ้นท์สักเล็กน้อย แค่นี้บลูเบอร์รี่ชีสเค้กก็พร้อมเสิร์ฟเป็นคำ แล้วก็มีความสวยงาม อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองทำตามในแบบนี้ สามารถทำตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ และพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ